กลับมาจากบ้านบอสแพรวนะคะกับแม่ยายสุกวังหัน
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ยายไปนอนกับแม่ทวดอยู่อะค่ะวันนี้
จ้า จ้า
อ๋อ กลับมาบ้านก่อนนะจ๊ะ
จ้ากลับมาบ้านหาเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายไว้สักก่อนจังสิได้ไปค่ะ
อ๋อ โอเค อยากกินชาเขียวอะนะมื้อนั้นประเทศแซ่บๆติดใจ
เออแซ่บอยู่
งั้นค่ะ
เพิ่นพาหลานเพิ่นเป็นหยังแล้วเนาะค่ะ
เพิ่นว่าไปซื้อเนื้อย่างมาสั่นค่ะ
โอ้ หลานอยากกินเนื้อย่าง
แม่นค่ะร้านอยากกินเนื้อย่างนะจะไปซื้อเนื้อย่างกัน
จ้า
จ้าโอเค สวัสดีค่ะ Ying แสงทองฟินแลนด์ค่ะ วันนี้นะคะกะมาบ้านป้ารุณอีกแล้วนะคะ อุดหนุนแม่ค้าค่ะ แต่ว่า แม่ค้าสงสัยจะไปห้องน้ำค่ะ ลากลางวันนี้นะคะ แวะมาหา วัดแพรวนะคะยายทวดนะคะ เพื่อว่าจะมาลาเพลินพร้อมค่ะ จะกลับไปกทมนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้นะคะค่าตะล่าค่ะค่าแต่แบบว่า พูดคุยกันก็ลืมอัดคลิปนะคะกับว่าเป็นหยังจ้าเล่นกับน้องนาริตะเมื่อกี้นี่ค่ะม่วนหลาย ลืมถ่ายรูปนะคะลืมอัดคลิปมาให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง แล้วก็ล่าบอดล่ายายทวดแล้วก็ล่าแม่ยายสุกแล้วนะคะ แล้วก็พ่อนี่ลุยพร้อมค่ะผู้จัดการยุ้ยนะคะ แล้วก็ ของเอนะคะเมื่อกี้นุชซี่พร้อมนะคะ คุยกันพี่น้องคุยกันม่วนหลายลืมข้าวจะบ่ได้อัด แล้วก็เลยแวะมาซื้อ ชาเขียวนะคะ อุดหนุนป้ารุณนะคะ แต่ว่าเพิ่นไปใส่ <laughs> เข้าห้องน้ำแล้วมั้งคะ เปิดบ้านไว้อยู่แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของร้านนะคะ อัน มื้อนี้แวะมาแล้วก็สิ แวะกลับบ้านแล้วค่ะจักหน่อยนี่นะคะแต่บ่รู้ว่าป้ารุณไปใส่นะจ๊ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวรอป้ารุณแป๊บนึงนะคะ ก็ใจหายได้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็แวะไปหาเพิ่นก็ บอกบ่ออกคือกันพี่น้องตั้งใจอยู่ว่าสิอยู่โดนๆแต่ว่ามันก็ นะคะ ได้เวลาอันควรแล้วนะคะเร็วๆนี้ก็อาจจะกลับไปทำงานแล้วว่าที่ทำงานเพิ่นก็เปิดแล้วนะคะก็เลยต้องกลับไปนะคะทำหน้าที่นะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสจะกลับมาหาบอสอีกนะคะเพิ่นก็ดีดีพี่น้องเพิ่นก็อวยพรขอให้เดินทางปลอดภัยว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ นะคะสู้ต่อไปนะพี่น้องเนาะ รอป้ารุณแป๊บหนึ่ง อยากกินชาเขียวมื้อนั้นเพิ่นเฮ็ดกินแซ่บๆพี่น้องชาเขียวน่ะ อันนี้จะเป็นร้านชั่วคราวของเพิ่นนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าร้านใหม่เพิ่นก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเป็นเพิ่นอัปเดตร้านเมื่อก่อนวันก่อนเนาะ ร้านแบบ เป็นตะนังคืออย่างนี้พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ ถ่ายไปนะว่างหันนะคะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งในช่วงรอป้ารุณนะคะ เฮ้ยเพิ่นไปเบิ่งร้านเพิ่นบ่เนาะหรือจั่งใด ร้านป้ารุณนะคะ เมื่อกี้ไปหาบอสมากอะนะคะเพิ่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบ่อยู่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไปกับอุดรนะคะ ไปส่งคุณย่านวลนะคะ กี่ไปก็พอแต่หนูนาริตะนะคะ เดี๋ยวลองไปถามเพิ่นว่าเห็นป้ารุณบอนะจ๊ะร้านป้ารุณค่ะ ป้ารุณอยู่บ่ค่ะคือว่าเห็นป้ารุณ
ไปทับเตยต้องหันกับหนูเทียดก็มาดอก
อ๋อ บ่จ้ะ
ขาจะเข้า
อ๋อ
มาอันใดล่ะ
นึกว่าเพิ่นมาเบิ่งร้านบ่ <laughs> เฮ็ดไก่แล้วแล้วนะจ๊ะเนาะร้าน
บ่
เดี๋ยวบอกว่าไปคำเตย
แล้วพาหลานไป ทับเตยไปซื้อเนื้อย่างยังนี่ล่ะเจ้ากันอยู่นี่มันหัน
อ๋อ เซอร์ไพรส์กว่าค่ะ ป้ารุณไม่อยู่นะจ๊ะมาเป็นอย่างมาทายร้านเพิ่นก็ได้พี่น้องว่าสิมาซื้อชาเขียวจ้าเพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นให้กินแซ่บ
รอสักครู่มาดอก
ๆรอสักครู่ว่าจ้าโอเคค่ะ แต่ว่าเห็นเปิดบ้านไว้หนูก็นึกว่าเพิ่นอยู่
ว่าไปรถเติมละ
โอ้โหใกล้สิแล้วแล้วพี่ดี สวยเลยจ้า <laughs> จืนมากเลย
กำลังแหงมานี่
แม่นวะค่ะโอ้ยทำเลดีอยู่นะจ้านี่ วิวดีดีติดถนนค่ะ บ้านหนูเคสเอ้า บ้านหนูเคสแม่ยายหนูว่าสิมาเสิร์ชชาเขียวน้ำปลารุ่นปลารุ่นมาอยู่จ่อยจ้าเจอแม่ยายสุกอีกแล้วนะคะเฮ้ยเพิ่นติดผ้าม่านแล้วตัวนี้บ้านสวยละค่ะบ้านหนูเคสนะเมื่อกี้ก็เพิ่งกลับมาจากบ้านบอสแพ้วนะคะกับแม่ยายสุกวังหัน
จ้าสวัสดีจ้า
เออค่ะวันนี้แม่ยายไปนอนกับแม่ทวดอยู่อะค่ะวันนี้
จ้า จ้า
อ๋อกลับมาบ้านก่อนนะจ๊ะ
จ้ากลับมาบ้านหาเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายไว้สักก่อนจังสิได้ไปค่ะ
อ๋อ โอเค อยากกินชาเขียวอะนะมื้อนั้นมันเฮ็ดแซ่บๆติดใจ
เอออยากอยู่
งั้นค่ะ
เพิ่นพาหลานเพิ่นเป็นหยังแล้วเนาะค่ะ
เพิ่นว่าไปซื้อเนื้อย่างมาซั่นค่ะ
โอ้ <laughs> หลานอยากกินเนื้อย่าง
แม่นค่ะร้านอยากกินเนื้อย่างนะจะไปซื้อเนื้อย่างกัน
<laughs> จ้า
จ้าโอเคบ๊ายบายเยี่ยมค่ะ พี่น้องคะเมื่อกี้ไปหาป้ารุณป้ารุณบ่อยู่นะคะ ก็เลยบ่ได้กินนะคะชาเขียวอดแล้วนะคะบ่เป็นหยังค่ะไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ถ้ามีโอกาสกลับมานะคะก็จะได้แวะมาหาคือเก่าค่ะพี่น้องวันนี้ก็ถือโอกาสมาลานะคะ กลับไปทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ มาลาบอดแพ้วนะคะแล้วก็ยายทวดพร้อมนะคะแม่ยายสุกนะคะ ก็อยู่นำกัน แต่ว่าบอสบิ๊กเพิ่นไป อุดรค่ะก็เลยบ่พ้อเพิ่นนะคะ เพราะว่าที่ตัดสินใจกลับไปแล้วเนี่ยเพราะว่าหนึ่งล่ะค่ะหนูดาวก็ confirm แล้วค่ะว่าน้องยังบ่ได้กลับมาช่วงนี้แล้วก็เฮาก็เลยจำเป็นต้องกลับไปเฮ็ดงานคือเก่านะคะ หลายๆคนเพิ่นก็ถามว่าเอ้าบ่ได้อยู่ในวงแล้วเป็นหยังคือยังใส่ Ying แสงทองฟินแลนด์มาสั่นเพิ่นว่าที่จริงน้องหญิงก็คือยัง เป็นทีมงานคือเก่าค่ะพี่น้องเพราะว่าแต่ว่าจะไปอยู่เบื้องหลังนะคะ ก็คือว่าขายออนไลน์นะคะ ขายออนไลน์เป็นตัวแทนแบรนด์นาริตะนะคะบ่ว่าจะเป็นโกโก้กาแฟดีท็อก แป้งมากอย่างต่างๆเนี่ยนะคะ พี่น้องก็ยังทำในส่วนนั้นนะคะ แต่ว่าในเรื่องของ หน้าเวทีก็บ่ได้แสดงแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือ ใครขอสงสัยนะคะ หลายๆ คนเพิ่นก็คอมเมนต์มานะคะก็หญิงก็บ่ได้ อธิบายเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็คือเหตุจำเป็นว่าเฮาบ่ได้ออกจากวงแบบนั้นนะคะ คือเฮาก็ยังอยู่ใน ช่วยเหลือแล้วก็บ่เชิงว่าช่วยเหลือก็ยังทำงานประสานงานกันในเรื่องของการขายของออนไลน์อย่างอยู่ต่างๆนะพี่น้องก็คือประเด็นคือว่าถ้ามันมีโอกาสเฮาก็กลับมาคือเก่าก็กลับมาเต้นมาอยู่นำเพิ่นคือเก่า ประเด็นก็คือว่าเรา ใจอยู่แต่ตัวต้องไปนะคะ เพราะว่า ได้หลายอย่างภาระหน้าที่แล้วก็ เวลาโอกาสนะคะ มันก็ เฮ็ดให้เฮาต้อง นะคะ กลับไปใน รูปแบบเก่านะคะ ก็ยังทำงานคือเก่านะคะรูปแบบเก่าหมายความว่ากลับไปทำงานนะคะ อยู่กรุงเทพนะคะ แต่ว่าในส่วนของวงเราก็ ทำงานเบื้องหลังคือการขายแบรนด์นาริตะนะคะ เป็นตัวแทนคือเก่าพี่น้องก็ยังเป็นแสงทองฟินแลนด์คือเก่านั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋าหลายๆคนเพิ่นก็สงสัยเพิ่นก็ถามมานะคะก็อธิบายให้ฟังประมาณนี้นะคะ ถึงตัวไปแต่ใจก็อยู่นะคะ บ่ต้องห่วงนะคะ มีโอกาสก็ได้กลับมาบ้านก็สิแวะมายามเพิ่นคือเก่าพี่น้องค่ะ น่ารักทีมงานก็ดีค่ะดีแฮงดีหลายๆก็ขอบคุณบอสหลายๆขอบคุณยายทวดขอบคุณแม่ยายสุขอบคุณป้ารุณขอบคุณป้าอูหลายๆคนนะคะ ขอบคุณหนุ่มที่เฮ็ดให้มีช่อง Ying แสงทองฟินแลนด์นี้ขึ้นมานะคะ ขอบคุณตุ้ยนุ้ยขอบคุณน้องเคสทุกคนเลยค่ะ ทุกคนหนูดาวนะคะที่มาเต้นนะคะ ให้ในช่วง ก่อนหน้านี้โควิดนะคะ ที่ว่าแบบนี้ก็ยังอยู่คือเก่านะคะ ช่องก็ยังเฮ็ดคือเก่าเด้อพี่น้องแต่ว่าก็อยากมาลาเพิ่นแล้วก็มาขอบคุณเพิ่นนะคะ ที่ผ่านมานะคะ หลายๆสิ่งนะคะ ช่วงนี้อาจจะได้อยู่นำกันส่ำนี้แต่ว่าก็ถือว่ายังเฮ็ดงานนำกันคือเก่าแต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮ็ดงานอยู่พุ่นนะคะ แต่ว่าติดต่อทางนี้ก็อาจจะ ผ่านแชทผ่านไลน์ผ่านหยังไปนะประสานงานกันคือเก่านะคะ พี่น้องจ๋าก็ยังเป็นตัวแทนของแบรนด์นาริตะเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังทำงานในแสงทองฟินแลนด์เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะพี่น้องเพียงแต่ว่ามันบ่ได้ออกหน้าเวทีการแสดงเท่านั้นล่ะค่ะ นะคะก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มาลาบอสนะคะ แค่นั้นล่ะค่ะตั้ง ใจมาโดยเฉพาะเลยค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเร็วๆนี้น้อง Ying ก็ต้องกลับแล้วนะคะ อาจจะบ่มีเวลาได้มาลาเพิ่นหรือเพิ่นอาจจะบ่อยู่จั่งซี้ค่ะพี่น้องเพิ่นอาจจะยากซ้อมนู่นนี่นั่นก็เลยถือโอกาสมื้อนี้แล้วกันเป็นมื้อสันวันดีว่ากล่าวอำลาขอกลับไปทำงานอยู่กรุงเทพคือเก่าพี่น้องนะคะสำหรับผู้ใดที่ยังอยากติดตามน้อง Ying ก็ติดตามทางช่อง Ying แสงทองฟินแลนด์นี่แหละค่ะพี่น้องแล้วก็เพจแสงทอง Ying แสงทองฟินแลนด์หรือ TikTok นะคะได้คือเก่าพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ